กดสนับสนุนช่องช็อกบอลด้วยการกดสมัคร Membership และ Super Thanks ได้นะครับ หรือง่ายกว่านั้นสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปได้อีกเช่นกัน ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ และไปดูคลิปกันเลย โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีชาว PoKe Saga นะครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องช็อกบอลทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องเกม Poke Saga นะครับ ก็คือการลงคลิปเกม Poke Saga นี่แหละเนาะนะครับ ก็ตามที่ได้เห็นกันนะครับ ช่วงนี้ผมลงเกม Poke Saga น้อยลงมากนะครับ จริงๆก็สัก 3-4 เดือนได้แล้วนะครับ ที่ผมลงเกมเนี้ยน้อยลงแบบมากๆ เพราะว่าด้วยความที่เกมมันนานแล้ว ด้วยความที่ คอนเทนต์มันก็ซ้ำๆเหมือนเดิมเนาะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะครับผม คือที่ผ่านมาพยายามหาลงให้ตลอดนะครับ ทุกวันอัดตอนกลางคืน ตัดคลิปตอนเช้า แล้วก็ลงตอนเย็นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งเต็มที่อ่ะ5คลิป 6 คลิปอะนะครับ แต่ทุกวันนี้อาทิตย์หนึ่งไม่ถึง3 อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ผมเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องการหาข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะ ผมไม่เก่งเลยเนาะนะครับ ยิ่งเกมเนี้ยเวลาผม จะทำคลิปสอน หรือจะทำคลิปให้ข้อมูลอะไรเงี้ย ผมก็จะมีสิ่งที่ตกหล่นตลอดหรือ ผิดพลาดตลอดนะครับ ก็เลยมีช่วงนี้ที่ผมบอกว่าผมไม่อยากจะทำคลิปสอนนะครับ ถ้าใครได้ติดตามมานานจริงเนี่ย ก็จะมีช่วงที่ผมเนี่ยเถียงคนดูบ่อยมากนะครับ เรื่องข้อมูลโปเกมอนนู่นนั่นนะครับผม มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำหรอกนะครับ ไปเถียงอะไรคนดูเนี่ยนะครับ จริงๆบล็อกไปมันก็จบ ข้อมูลผิด ผมก็ยอมรับได้ถ้าบอกกันดีๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีพวกที่แบบคอยมาแซะ คอยมาเม้นเหน็บ แบบใช้คำแบบแรงๆอะไรเงี้ยนะครับ ผมตัดปัญหาไปเลยนะครับ ไม่อยากเจอคอมเมนต์แนวนั้น ก็เลยตัดปัญหาไปไม่ทำคลิปวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับ ผมก็จะมีแนะนำบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ ตามความรู้พื้นฐานนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ ผมบอกเสมอว่าผมเนี่ยไม่ได้เก่งเกมนี้เลยนะครับ คือผมก็เป็นผู้เล่นธรรมดาเหมือนกับ ทุกคนนะครับ ผมไม่ได้เก่งเกมนี้เลยเนาะ คนดูเนี่ยเก่งกว่าผมหลายๆเรื่องด้วยเนาะ ก็นั่นแหละเหตุผลที่ผมไม่ทำแนววิเคราะห์ ID ให้ผู้เล่น เพราะว่าผมไม่อยากจะโดนเหน็บหรือไม่จะโดนแซะเวลาให้ข้อมูลผิดๆกับคนดูอ่ะ ช่วงนี้ก็เลยไม่มีคลิปนะครับ ถ้าไม่มีใครส่ง ID มาให้ เปิดกาชาหรือส่อง ID อ่ะ ก็จะไม่มีคลิปทำนะครับ เพราะว่า ID นี้มันก็เป็น ID ใหม่อยู่เนาะนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็อยากจะทำตามใจตัวเองบ้างเนาะนะครับ คืออยากจะทำคลิปเกมอะไรก็ได้ที่ผมเล่นอยู่อ่ะ แล้วก็ลงนะครับ ก็ไม่ได้หวังยอดวิวอะไร ไม่รู้ว่าผมจะดึงดูดคนดูใหม่ๆมาได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าช่องผมมันไม่ได้มีอะไรเลยเว้ย ผมเป็นคนที่ชอบเปิดกาชานะครับ เป็นคนชอบเปิดกาชามากเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรที่แบบว่าสามารถเปิดกาชาได้แล้วผมแบบเล่นแล้วสนุกอ่ะ ผมก็อยากจะทำคลิปลงทุกเกมนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะติดเกม Roblox หน่อยนะครับ อยากจะทำคลิป Roblox แต่ว่าผมก็ตันอยู่ดี หลังจากนี้ถ้าจะได้เห็นคลิปลงช่องเนี่ย ก็น่าจะเป็นเกมอื่นซะส่วนใหญ่นะครับผม แต่พูดจริงนะผมหมดไฟมากเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับผมไม่ได้มีไฟเท่าเมื่อก่อนนะครับไม่ได้มีไฟที่แบบว่าอัดกลางคืนตัดเช้าลงเย็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่รู้จะทำให้ตัวเองมีไฟกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนเหมือนเป็นสถานะเบิร์นเอาท์อะไรเงี้ยนะครับ มันเบื่อ ผมเบื่อชีวิตตัวเองมากตอนนี้เบื่อการมองไปยังอนาคตเบื่อการทำงาน หลายๆอย่างนะครับผมไม่รู้จะบอกยังไงนะครับมีเรื่องที่พูดไม่ได้อยู่แต่ว่าผมก็บ่นๆอยู่มาตลอดเนี่ยว่าผมเนี่ยเกลียดการทำงานประจำมาก แล้ว YouTube มันก็ไปไม่รอดนะครับ การขายดีก็ ไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มีคนมาฝากขายเนาะนะครับเกมมันก็เก่าแล้วด้วยหลายปีแล้วนะครับกิจกรรมในเกมก็ห่วยแตกแบบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับครบรอบ8ปี9ปีก็แจกอะไรก็ไม่รู้ผมก็จะมาแจ้งประมาณนี้แหละนะครับว่าผมอาจจะได้ลงคลิปเกม PoKe Saga น้อยลงแบบมากๆนะครับผมอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีแค่คลิปเดียวหรือไม่มีเลยก็ได้นะครับแต่ว่าพยายามจะหาเกมอื่นลงมาให้อยู่เนาะนะครับส่วนมากก็อาจจะเป็น Roblox ที่ผมเล่นอยู่ประจำในตอนนี้เนาะ นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะนะครับก็ถ้าใครเห็นคลิปผ่านๆก็ฝากเข้าไปกดไลค์คนละหนึ่งทีก็ได้ไม่ต้องดูก็ได้อันนี้ก็ไม่บังคับคนดูเนาะนะครับเผื่อใครไม่อยากดูผมก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรแปลกใหม่เหมือนชาวบ้านช่องก็ด้วยนะผมเป็นคนที่ชอบสุ่มชอบเปิดนะครับเกม Roblox ก็อยู่กับ map Plants vs Brainrot นะครับแล้วก็อยู่ เลี้ยงสัตว์นะครับสร้างสวนสัตว์ไอ้บิวาซูอะไรเงี้ย นะครับประมาณนั้นนะครับผมหรือตู้คอนเทนเนอร์ถ้ามันอัปเดตมาผมก็จะทำเนาะนะครับก็ยอดวิวไม่เยอะไม่เป็นไรแต่ว่าก็อยากจะมีคลิปอื่นลงช่องบ้างนะครับก็คือตอนนี้ผมอยากจะทำคลิปตามใจตัวเองบ้าง ประมาณนั้นแหละไม่ได้แบบว่าต้องมา PokeSaga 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 อย่างเดียวเนาะก็อยากจะได้ฐานแฟนคลับใหม่บ้างแต่ก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับอย่างที่บอกไปผมไม่เก่งเรื่องข้อมูลนะครับก็ฝากช่องช็อกบอลไว้ด้วยเนาะนะครับใครที่ติดตามมานานก็ขอบคุณมากจริงนะครับผมแต่ว่าอยากจะบอกว่าผมจะไม่ทิ้งเกม PokeSaga ถ้ามันไม่ปิดผมก็จะลงเรื่อยๆถ้าผมหาคอนเทนต์ลงให้ได้ นะครับสัญญาว่าจะไม่ทิ้งนะครับต่อให้เดือนนึงมันจะไม่มีคลิป PokeSaga ลงเลยแต่ว่าถ้ามันมีอะไรให้ลงผมก็จะทำลงให้ส่วนเกมอื่นก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าใครที่เห็นเวลาผมลงคลิปก็ฝากเข้ามากดไลค์กันด้วยเนาะนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันมานานมากนะครับก็จะไม่ทิ้งไปไหนนะครับผมหาอะไรลงได้ผมก็จะหาลงเนาะนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย